สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นตะคานเว้าค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
<laughs>
คือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความแซ่บพระเจ้าสินเหมือนเดิมนะจ้า
แกงหยังมาที่มัน
แกงปลา แกงป้าป่า
แกงปลา
แกงปลาทะเล
ซื้อปลาหยังอ๋อ เจ้าเอิ้นซื้อปลาหยัง
ปลาอย่างนะไข่มันนี่ทอดใส่แป้งแซ่
เอิ้น
บๆ
เอิ้นปลาไข่
แกงใส่กระชายพริกไทยนี่ละพี่น้องจ้า
อืม
มันจะบ่เละ กระดูกอ่อนๆยำได้หมดตัว ชุบแป้งทอด ไข่นี่สิเหนียวมัน แซ่บ เด้อจ้ะ ข้าวนำกันกับยายหนิง แซ่บนัว ฝนเช้าตกก็เป็นหนาวๆ
นี่แดดดีแล้วมันนะ
ช่วงเช้า ตก บ่ายมาก็เริ่มแดด แต่ขายของม่วนๆเมื่อคืน อากาศดีไหม เข้ามา
นำเข้ามาอยู่เนาะ
ปิดประตูบ่ทันจ้ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวข้างนอก สิถ่ายให้เบิ่งก็บ่เป็นตาเบิ่ง ฝนเนี่ย แมงวันหลาย แกงกินผัก ทั้งแกงทั้งกินทั้งห่อละมื้อนะ
พริกไทย ยำใส่ไหม
แก้มเราก็ได้ <laughs>
นี่ไทย ยำใส่หมด
ทั้งพริกไทย ทั้งพริกอ่อน
พริกอันนี้ความ
พริกขี้หนูสวนโอ้ ห่อข้าวไปกินพี่น้องจ้ะ คันไปฮอดร้านแล้ว หิวโลด กินเหรอ ความเคยชิน ฮอดปั๊บนี่หิวปุ๊บ ใส่ได้อีหลีท้องนี่ก็ได้ พริกไทยนี่กินแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า แต่คอเนี่ยมันสิขึ้นมาเนาะ ผักอะไรก็ใส่ลงไป
มันเป็นหลายส่วนอยู่มันนะ
<laughs> ดอกหัว
นะ
ดอกหัว
ว่าไง
ดอกหัวเจ้า
เป็นหยัง
เฮ็ดใส่ถ้วยให้บ่แม่นว่าให้กินเบิด
อ๋อ
ย้านเผ็ด
มันก็แซ่บเนาะ
แซ่บก็กินไป ว่าสิทำพิธีแกงมื้ออื่นพุ่นเนี่ย
เป็นหยัง
ว่าสิกินตำแตงปลาหมึกก่อน ก็เลยนึ่งข้าวเหนียว มื้ออื่น
ตำแตง
ปลาหมึกแห้งต้มหน่อไม้ ข้าวเหนียวคุยซั่นแหล้ว จำเบ๊ะ หาตอนผักเด้อพี่น้องจ้า มีดอกแคนำ เผ็ดปากโปละมื้อนี้ พริกแกงยายหนิงก็ตำบ่เผ็ด โขลกเอาหน่อยๆ ตำใส่ผิวมะกรูดนำ เอาเด้อ เอาเข้าอยู่บ่
อิ่มแล้ว จานใหญ่พี่น้อง
เผ็ดติ
เอาไปยังไงพริกนี่เต็มถ้วย บ่แล้ว
<laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
คันกินบ่เป็นก็บ่แซ่บ
จ้ะ กินหยังก็แซ่บเบิดเด้อนี่ ไก่มักเมนูนี้ก็มักจ้ะ ข้าวยังเต็มหม้อ แกงก็ยังเหลือ แต่ว่าก็แซ่บเผ็ดอิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่มาติดตามยายหนิงกับกบเมืองศรี ลากันเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้า สวัสดี
สวัสดีครับ